สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยายต้อยจะมาสอนวิธีทำหมูน้ำปลานะคะ หมูทอดน้ำปลา วันนี้ใช้หมูสามชั้นนะคะสามชั้นสไลด์นะคะ มันมีอยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอาออกมา แช่แข็งนะคะ แล้วก็ออกมาให้มันหายแข็งนะคะ นี่มีปีกไก่นิดหน่อยจ้า จะทำไปด้วยกันนะคะ มีปีกไก่ด้วยนิดหน่อย 3-4 ปีกค่ะ แล้วก็มีหมูเยอะกว่าค่ะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ แบบสไลด์นะคะทุกคน วิธีปรุงก็คือ1พริกไทยค่ะ พริกไทย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาอย่างดีนะคะ น้ำปลาแท้ เสร็จแล้วก็รสดีนะคะ รสดีนิดหน่อยนะคะ น้ำปลานิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ กะประมาณเอานะคะ ยายไม่ได้บอกส่วนสัตว์นะคะ เพราะว่าทำน้อยทำมากแล้วแต่นะคะ นี่ทำน้อย ทำน้อยก็ใส่นิดหน่อย ใส่พริกไทย ใส่น้ำปลาอย่างดี แล้วก็ใส่รสดีค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ หมักไว้สัก10นาทีนะคะ 10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เรามีเวลาค่ะ อันนี้ยายมีเวลาเยอะเลยหมักไว้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะเนี่ยเพิ่งจะทำตอนเย็นหมักไว้ตั้งแต่บ่ายๆนะคะ นี่ค่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวยายจะไปทอดให้ดูนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะหมูสามชั้นจะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะทุกคน นี่ยายใส่ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูจะมีน้ำมันอยู่แล้ว นี่เราจะเอาหมูสามชั้นลงไปเรียบร้อยแล้วไปจ้าไปที่เราหมักไว้นะคะ หมักน้ำปลาหมักรสดีพริกไทยไปแล้วจ้า อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบน้ำมันเยอะๆก็ได้นะคะ ยายไม่ชอบใส่เยอะ ยายก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย เพราะว่าหมูมีมันอยู่แล้วสามชั้นนะคะ กระเทียมไปทอดไปมา หมูบางๆนิดเดียวนะคะ สุกง่าย ใครชอบกรอบหรือว่าไม่ชอบกรอบก็ตามใจนะคะ ค่อยๆลงกระทะไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยายให้ดูต่ออีกนะคะทอดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่อาจจะมีแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดหน่อยนะคะปิดฝาทิ้งเอาไว้ โอเคค่ะทุกคน ยายจะเอาเหลืองขนาดนี้นะคะ ยายไม่ชอบเหลืองเยอะ ยายก็จะเอาขนาดนี้นะคะ มีปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนิดหน่อย ยายจะเอาเหลืองขนาดนี้นะคะ เอาแบบนุ่มๆนะคะ ใส่ให้ฟองน้ำมัน ให้เขาสะเด็ดน้ำมัน ตะแกรง แกรงเอาน้ำมันออกนะคะ แกรงน้ำมันออก แล้วเราก็จะลงไปทอดอีก ยังไม่หมดก็จะลงไปทอดอีกค่ะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ คนทอดไปเรื่อยๆจนเหลือไก่นะคะ ตอนนี้ หมูหมดแล้วนะคะ หมดแล้วเดี๋ยวยายค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้หมูทอดน้ำปลาเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน นี่ค่ะหน้าตา น่ากินไหมคะ เป็นหมูสไลด์นะคะ หมูสามชั้นสไลด์นะคะ แช่น้ำปลาแบบที่ยายบอกสูตรแล้วนะคะ ไปดูนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะชิมแล้ว แล้วก็จะเหลือไก่นะคะตอนนี้ นี่ เดี๋ยวไก่ยายจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนยายให้ดูเฉพาะหมูนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บอกวิธีทำแล้วไปดูนะคะทุกคน ยายบอกวิธีแล้วนะคะ ไปทำตาม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ